สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะทุกคนตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับมอเตอร์ไซค์เต็มหน้าเวทีเลยนะฮะทุกคน นี่เวทีของเรานี่มอเตอร์ไซค์ ว้าวมาจับจองพื้นที่นะฮะ นี่ มาจองเลยครับมาจองที่เลยครับเนี่ย
ค่ะมาจอง
อืมวันนี้บัตรกี่บาทไปเนี่ย
ค่ะ
บัตรกี่บาทไปเนี่ย บัตรราคากี่บาท
ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะบัตรเท่าไหร่
ยังไม่รู้อืมร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบอืมฮะ
แพงไปไหม แพงไปไหม
ราคาประมาณนี้แหละ
อ๋อ
<laughs> ถูกร้อยยี่สิบนี่ถือว่าถูกกันนะ เนาะถูกไหมถูกอยู่
แล้วว่าจะพูด
เอาไหมรีบหนีไปไหนเหรอ
ไป ซีไป
เอฟ ซี อืมเอาไปอาบน้ำเต็มตัวรอเลย <laughs> นี่นะฮะบรรยากาศ อืม โอ้นี่สถานที่กว้างขวางนะฮะสำหรับค่ำคืนที่จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้นะครับทุกคน อือมาใส่มาเต็มเลยนะ นี่อ่ะ มาจับจองพื้นที่กันแล้วนะครับคนวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ หายไปสองวันนะครับหายไปสองวันคิดถึงพี่หรือเปล่าครับน้องออฟครับ น้องออฟคิดถึงพี่ไหม เบื่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่อย่าเพิ่ง
วันใหม่ทุกวันเลยอะ รักพี่ไหมตอบก่อนแค่นี้รักพี่ไหม
ไม่ตอบอะใช้สมอง
ไม่ตอบแสดงว่ารัก กล้าทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นไง โอ้ยวันนี้อยากกินจังเลยไปเอามาเลย เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยออกสื่อเดี๋ยวดราม่า
กินอเมซอนจังเลยถือมาแก้วเดียวซะด้วย
ไม่รู้ไงซื้อมาตั้งมามาตั้งสองวันไม่เจอหน้าเลยนึกว่าจะไม่มากันแล้ว อ๋อ ไออะไรวะจะพูดอะไรวะไปเอามาเลยเร็ว ไปเอามา
บอกกันไว้จัก
นี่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 เขาบอกว่าเขาบอกว่าแข่งในเกมโอ้โหในกงในเกมอะไร โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยออกสื่ออยู่ เนี่ยแพ้ต้องอยู่รู้จักความว่าแพ้ใช่ไหม จะมาอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ได้ ไม่ได้ ไปเอามาเลยเร็ว อย่ามานั่งยิ้มเฉยไฉ น้องออฟพี่คิดถึงออฟจังเลยอะ ออฟยิ้มให้พี่หน่อยสินิดนึงเดี๋ยวพี่จะไปละ เฮ้ยทำหน้าตาจนเลือนน่ารักจังเลยอุ้ย <laughs> เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่มีครอบครัวมาเนี่ย
ผมไม่ได้ตีกลองนะ
อ่าหอมแก้มแล้วนะครับทุกคน <laughs> เอาไปเอาจัดการมาเร็วๆ อืม ตรงนี้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจับจองพื้นที่นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้าเวทีก็จะเต็มแล้วนะครับดูลักษณะแบบนี้วันนี้อายะแน่นอนเลยนะครับทุกคนครับนี่ นางเอกหมายเลขหนึ่งเราก็มาแล้วนางเอกป๋อมแปม อะไรนะ อืม
เออตาเต็มน้ำเพิ่งไงเท่
อืม
มันนี่มันไทยเราดัง
แม่ แม่จองแล้วใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
สอดแจ้งไหมวันนี้
ชอดแจ้งเลยจ้า
สอดแจ้ง เออสอดแจ้งเลย
แจ้งเลย เอาแค่เลิกหุงเขาตะเว้นคืนพุ่นละ
<laughs> พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำงานเนาะวันนี้วันอาทิตย์อีก
ว่าบ่มีงานอย่างเดียวนี่ มันไม่มีงานเฮ็ดดอก
อืม อืม
มีแตะหอน วัวเลย อืม
นานๆทีจะมาไม่ได้นานทีศรีสะเกษมาบ่อยมาก
จ้า
ศรีสะเกษมาบ่อยมากแต่
แต่ไม่ได้มา
ไม่ได้มาที่นี่
ตาที่นี่
อันนี้ก็เพิ่งมา
จ้า
อืมเอาอำเภอนี้ใช่ไหม
นี่แหละครั้งแรก
ที่นี่เอาครั้งแรกอืม
อำเภอศรีรัตนะครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
จ้า
เพราะว่าศรีสะเกษกับอายะอยู่แล้ว เนาะวันนี้ดูดิมากันเยอะเลย
เขาอยากมาดู
เออ
คนงานทำ
คนงานส่วนใหญ่เป็นคนงานที่ไหนอะ
ไหน
คนงานเข้ามาเขาทำงานอะไรกัน
นี่ นี่เหรอ
ใช่ครับ
บางคนเขาไป ตีตึกทุบตึกอ่ะเขาก็ไปตัดอ้อย
อ๋อ อ๋อ
นี่แหละงานค่ะ
อื
บางคนก็ไปขายลูกชิ้น
ม อืม
กรุงเทพดอนเมือง
อ๋อแล้วก็มา
จ้า
มาดูหมอลำมาเยี่ยมบ้านมามาดูหมอลำ
จะมาตั้งใจมา
อันนี้เป็นงานอะไรงานเปิดวิกหรืองานอะไรฮะ
ไหน
งานเปิดวิกใช่ไหมงานเก็บบัตรใช่ไหม
จ้า
อ๋อ อุ้ยทำดิมากันเยอะเลยดูดิ เยอะเลย มอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลย
อาณาเพชรบ้านแพงหลายล้านเขาก็อยากดูดิ
อืม อืมหมอลำชื่อดัง
หมอลำชื่อดัง อืมมาอีกแล้วเสือมาปูอีกแล้ว
อืม ตรงตรงนี้แหละกำลังพอดีอ่ะตรงนี้ เรามาจากกรุงเทพไปเหรออืม โอ้สวัสดีครับคุณพี่ได้ข่าวว่ามาจากกรุงเทพเลยเหรอครับ
ครับ มาจากกรุงเทพครับ
มาอันนี้มาเพื่อมาดูหมอลำ
ตั้งใจมาดูนี่โดยเฉพาะเลย
โอ
จับจ้องไว้ก่อนเลย
โอ้
บ้านแล้วก็มาจอง
ขายลูกชิ้นแถวไหนครับเนี่ย
เอ่อออนนุชครับ
อ๋อนุชซอยไหนครับเนี่ย
เอ่อซอยสามห้า
อ๋อผมอยู่พัฒนาการสามห้าเอ้ยสามห้าสามเอ้ยห้าแปด อยู่ใกล้ๆกันใกล้ๆกันเป็นร้านขายลูกชิ้นเลยเหรอครับ
เป็นรถรถพ่วงข้าง
อืมขายดีไหมอยู่เนอะ
ก็พอได้หน่อย
อากาศร้อนไหมแค่นั้นแหละ
ร้อนครับ
ผมกลับไปล่าสุดนี่ร้อนร้อน
แถวบ้านร้อนกว่ากรุงเทพอีก
บ้านเรานี่นะ อืม
ขนาดสามสิบแปด
แต่ว่ากรุงเทพมันมันร้อนอย่างเดียวไม่พอเนี่ยมันอากาศฝุ่นด้วย อากาศพิษด้วย มันก็เลยร้อนแบบแสบๆร้อนแบบแสบๆเนาะแล้วนี่แกกลับกรุงเทพไปไหนครับเนี่ย
ครับนู่นแล้ววันที่สิบนู่นแหละ
วันนี้สิอ๋ออีกไม่กี่วัน
ไม่แน่ก็หลังสงกรานต์
แล้วอยู่สงกรานต์ก่อน
น่าจะอยู่สงกรานต์
อยู่สงกรานต์ก่อน
คิดว่าแต่ใจอยาก
อ่ะลูกค้าก็หายหมดสิเนี่ย
แต่ใจอยากกลับวันที่สิบนู่นแหละ
นะ
ไปขายวันสงกรานต์ที่นู่น
ไปขายเลยขายสงกรานต์ที่นู่นขายดี
ใช่สง ใช่ใช่สงกรานต์คนกรุงเทพก็เยอะ
ครับ
ถนนโล่งก็คนก็เยอะ เยอะเหมือนเดิม เนาะอันนี้มาตั้งแต่วันไหนครับเนี่ย
มาได้สามวันแล้วครับ
อืมพอรู้ว่าบ้านมีหมอลำมาเลย
มาเลย
มาเลยซอดแจ้งเลยเนาะ
มาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะแหละ
อ่าตรงนี้แหละกำลังพอดี ตรงนี้แหละกำลังพอดีละ
วงยายเหมือนกันเลย
แม่พ่อกินข้าวยังเนี่ย
นี่เลยจ้ะ
เหรอนั่งรอเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
กะว่าจะไปช่วยเขาตั้งเวทีด้วยเลยไหมเนี่ย
ถ้าไม่เป็น
<laughs> นั่งรอ
ถ้าทำเป็นก็จะ
เออนั่งแค่นี้ก็มีความสุขละ
ช่วยอยู่ จ้ะ
นะขอรอเวลา
มาไกลนะเนี่ยมาไกลนะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
กันทราลักษณ์
โอ้กันทรลักษณ์
จ้ะ
อยู่กรุงเทพแหละ
อืมก็อยู่กรุงเทพเหมือนกัน
จ้ะ
อันนี้มาเยี่ยมบ้านหรือมาสงกรานต์มา
มาเยี่ยมบ้าน
แล้วก็กะด้วยว่ามาให้ทันหมอลำด้วย
ปีนี้ปีนี้ดูสองรอบแล้วนี่
<laughs> รอบแรกมาดูกันไหน
อำเภอเดช
อำเภอเดชศรีสะเกษมาบ่อยมากบ่อยมากแต่ว่าเขาว่าที่นี่มาครั้งแรก
ใช่
พื้นที่ตรงนี้มาครั้งแรก
อืม
เดือนนี้มีสองงานใช่ไหมที่เดียวสองหรือสาม
โอ้ย จำจำจำไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจ
พายุ
แต่ว่าฤดูกาลนี้ร้อยกว่างาน
ระดับหนึ่ง
<laughs> เออครับเอาเนาะวันนี้สอดแจ้งไงเนาะ
จ้า
โอเค
แจ้ง
เนาะม้วนม้วน
แจ้งทุกงาน
ม้วนม้วนเด้อแม่วันนี้เด้ออ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จ้า ค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่บรรยากาศนะครับพี่พี่คอนวอยก็เตรียมตัวแล้วนะฮะเตรียมตัวอันนี้เป็นกล้องนะเป็นมุมกล้องนะเอาจริงท้องฟ้าสว่างมากนะครับวันนี้ มันย้อนแสงเลยดูมืดๆนะฮะนี่เสือสาดเต็มเลยนะฮะ วันนี้บัตรเท่าไหร่เนาะแต่แม่เขาบอกว่าร้อยยี่สิบบาทเดี๋ยวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวติดตามกันเนาะแต่หน้างานนี่ก็คือเต็มแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ชาวศรีสะเกษนะฮะที่มาให้การต้อนรับเราอย่างดีนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ